สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะคะ เซ็ตกระเป๋าถือผ้าไทยค่ะ ในตัวเซ็ตนะคะ เราก็จะมีตัวกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าถือขนาดปากกว้าง 11 นิ้ว ฐานแล้วก็ความสูงนะคะจะ 8 นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่ทั้งเซ็ต 179 บาท จะมีเชือกนะคะ เชือกก็จะมีแบบตุ๊กตาแล้วก็แบบนกฮูกนะคะ แล้วพอเราพันเสร็จแล้วเราก็จะติดเข็มกลัดผีเสื้อไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็ตกระเป๋าผ้าไทย สามารถที่จะทักแชทเพจของเรานะคะ มาเลือกลายเลือกสีแล้วก็แบบได้เลยนะคะ เพราะเรามีจำนวนให้เลือกมากกว่า 300 ถึง 400 ใบเลยค่ะ